สวัสดีค่ะ การนอนของเบบีตัวน้อยๆเนี่ยเอ่อโดยเฉพาะในช่วงขวบปีแรกเป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนก็คงกังวลกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับ กังวลกันมากจริง
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในประเด็นสำคัญมากๆ ก็คือท่านอน แล้วก็สภาพแวดล้อมการนอนที่ปลอดภัย เพื่อลดความเสี่ยง SIDS หรือว่าโรคไหลตายในทารกนะคะ
ครับ SIDS หรือ sudden infant death syndrome เนี่ยเอ่อฟังชื่อแล้วอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงเนาะ เพราะมันคือการเสียชีวิตแบบกระทันหันในทารกที่ดูแข็งแรงดี โดยที่หาสาเหตุชัดๆ ไม่ได้
ค่ะ ฟังแล้วใจหายเนาะ
แต่ว่าข่าวดีก็คือความเสี่ยงตรงเนี้ยมันลดลงได้เยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำที่ถูกต้อง ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คือรวบรวมมาจากแนวปฏิบัติที่เอ่อได้รับการยืนยันแล้วครับ
ดีเลยค่ะ งั้น Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่มีหลักฐานแน่น ๆ เนาะเพื่อให้เราสร้างเอ่อสภาพแวดล้อมการนอนที่ปลอดภัยที่สุดให้เจ้าตัวเล็กกันค่ะ
ครับผม ความเชื่อกันว่า เอ๊ะนอนคว่ำอาจจะหลับดีกว่าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ก็คือการรณรงค์ Back to Sleep ที่อเมริกา ตอนนั้นคือเขาเน้นเลยว่าให้นอนหงาย
อ๋อ แคมเปญนั้นดังมากเลยได้ยินว่าผลลัพธ์ดีมากๆด้วย
มาก ๆ ครับ คือหลังจากมีแคมเปญนี้เนี่ย อัตรา SIDS ในอเมริกาลดลงแต่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ อันนี้คือชัดเจนมากว่าท่านอนเนี่ยมีผลอย่างยิ่งยวดเลย มันแสดงให้เห็นว่าแค่ปรับเรื่องง่าย ๆ แบบนี้ก็ช่วยชีวิตเด็กได้เยอะมากจริงๆครับ
สุดยอดเลยค่ะ งั้นแปลว่าคำแนะนำหลักข้อแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ให้นอนหงายเสมอ ไม่ว่าจะนอนกลางวันหรือนอนกลางคืน
ถูกต้องครับ นอนหงายเท่านั้น
แต่เออก็ยังมีพ่อแม่บางคนกังวลนะคะว่า นอนหงายแล้วจะสำลักง่ายหรือเปล่า
ครับ เป็นคำถามที่ดีแล้วก็เข้าใจได้เลยครับเรื่องความกังวลนี้ แต่ว่างานวิจัยยืนยันค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่า ในทารกที่สุขภาพแข็งแรงดีตามปกติเนี่ยถ้านอนหงายไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงเรื่องการสำลักเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะว่าร่างกายทารกเขามีกลไกป้องกันตามธรรมชาติอยู่แล้ว เช่นการไอ การกลืน เพื่อเคลียร์ทางเดินหายใจตัวเอง ดังนั้นนอนหงายเนี่ยปลอดภัยที่สุดครับ
โอเค เคลียร์เลยค่ะเรื่องท่านอน ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องสภาพแวดล้อมการนอนบ้าง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เริ่มจากที่นอนก่อนดีไหมคะ ควรจะเป็นแบบไหน
ครับผม ที่นอนนี่สำคัญมาก หลักๆ คือต้องเรียบและแน่นครับ
เรียบและแน่น
ใช่ครับ ไม่ใช่ที่นอนนุ่มๆ ฟูๆ แบบที่ผู้ใหญ่เราชอบนอนกันนะครับ ที่นอนเด็กเนี่ยต้องไม่ยุบตัวง่ายๆ เวลาวางน้องลงไป
ทำไมล่ะคะ
ก็เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าของน้องเนี่ยจมลงไปในที่นอนนุ่มๆ เพราะมันอาจจะไปปิดจมูก ปิดปากขัดขวางการหายใจได้ครับ ควรใช้ที่นอนสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลย แล้วก็ปูผ้าปูที่นอนให้ตึงพอดี ไม่มีรอยย่นครับ
อืม อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องที่เหมือนจะเน้นกันมาก ๆ เลย ก็คือพื้นที่นอนต้องโล่งสนิท อันนี้แอบขัดใจพ่อแม่นิดนึงเนาะที่แบบอยากให้ลูกนอนสบายๆ มีหมอนมีตุ๊กตา มีผ้าห่มนุ่ม
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องย้ำเลย ในพื้นที่นอนของเบบีไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือเปลเนี่ยนะครับ ห้ามมีของอะไรก็ตามที่มันนุ่มๆ หรือหลวมๆ เด็ดขาด
ๆ ห้ามเด็ดขาด
ครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนแม้แต่หมอนเด็กอันเล็ก ๆ หมอนข้าง ตุ๊กตาผ้าห่มผืนหนาๆ ใหญ่ ๆ หรือแม้แต่ไอ้ที่กั้นเตียงนุ่มๆ ที่เรียกว่า bumper pads นะครับ
ที่กั้นเตียงนุ่มๆ ก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ควรเลยครับ เพราะว่าของพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยง ทั้งการขาดอากาศหายใจโดยตรงเลยนะ ถ้าน้องเอาหน้าไปซุก หรือว่าเสี่ยงที่น้องจะหายใจเอาอากาศเดิมที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆ เข้าไปซ้ำๆนะครับ ถ้านอนใกล้ของนุ่มๆ พวกนี้เกินไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
สรุปคือยิ่งโล่งยิ่งปลอดภัยที่สุดครับ
แล้วถ้าเอ่ออากาศมันเย็นกลัวลูกหนาวล่ะคะ ถ้าห้ามใช้ผ้าห่มแล้วจะทำยังไงดี
คำถามดีครับ มีทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าแน่นอน คือเราสามารถใช้เป็นชุดนอนเด็กแบบคลุมเท้าที่เรียกว่า sleep sack หรือ wearable blanket นะครับ
อ๋อ ที่เป็นเหมือนถุงนอน
คล้ายๆ แบบนั้นครับ หรือใช้ชุดนอนที่มันอุ่นๆ หน่อยก็ได้ พวกนี้มันให้ความอบอุ่นได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปปิดหน้าน้อง หรือว่ามันจะหลุดลุ่ยเหมือนผ้าห่มผืนใหญ่นะครับ
โอเคค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีเลย ชัดเจนเรื่องของในเตียง ทีนี้เรื่องตำแหน่งที่นอนของน้องบ้างคะ ที่แนะนำกันคือให้นอนห้องเดียวกับพ่อแม่ผู้ดูแลแต่ว่าแยกเตียง
ถูกต้องครับ เรียกว่า room sharing without bed sharing คือนอนห้องเดียวกันแต่คนละเตียง
ดียังไงคะแบบนี้
การนอนห้องเดียวกันเนี่ยช่วยให้เราสังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ตอบสนองเวลาน้องต้องการอะไรได้เร็วขึ้น แล้วก็มีงานวิจัยชี้ด้วยว่าเอ่อช่วยลดความเสี่ยง SIDS ได้ด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะมันมีความเสี่ยงหลายอย่าง ทั้งจากที่นอนผู้ใหญ่ที่อาจจะนุ่มไป หมอน ผ้าห่มของเรา หรือเสี่ยงที่ผู้ใหญ่อาจจะนอนทับน้องโดยไม่รู้ตัวได้ครับ
อืม จริงค่ะ บางทีพ่อแม่เหนื่อยมากๆ อาจจะเผลอหลับโดยพร้อมลูกบนเตียงตัวเองเนาะ การแยกนอนในเตียงหรือเปลของน้องเอง แต่ยังอยู่ในห้องเดียวกัน ก็เลยปลอดภัยที่สุด
ใช่ครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ
งั้นเรามาทวนหลักการสำคัญสำคัญที่คุยกันวันนี้กันหน่อยดีไหมคะ สั้นๆ เนาะ
ได้เลยครับ
สรุปเคล็ดลับการนอนให้ปลอดภัยของเบบีก็คือ หนึ่ง. นอนหงายเสมอ ทุกครั้งที่นอนเลย
ครับผม
สอง. ใช้ที่นอนที่เรียบและแน่น ปูผ้าตึงๆ
ใช่ครับ
สาม. พื้นที่นอนต้องโล่งที่สุด สะอาดสะอ้าน ไม่มีหมอน ผ้าห่ม ตุ๊กตาหรือของนุ่มนิ่มอะไรทั้งนั้น
สำคัญมากครับข้อนี้
และ สี่. ให้น้องนอนในห้องเดียวกับเรา แต่ว่าแยกนอนในเตียงหรือเปลของตัวเอง
ถูกต้องครบถ้วนเลยครับ หลักการง่ายๆ แค่นี้เอง
ค่ะ อาจจะดูเป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ แต่ว่าการใส่ใจและทำตามอย่างเคร่งครัดเนี่ย ก็จะช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย ลดความเสี่ยงที่น่ากังวลลงไปได้เยอะมากเลย
ใช่ครับ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ มันช่วยให้คนดูแลพ่อแม่รู้สึกสบายใจมากขึ้นด้วยครับ
จริงค่ะ สบายใจขึ้นเยอะเลย ข้อมูลชัดเจนแล้วก็สำคัญมากๆเลยค่ะวันนี้เอ่อแต่ว่าแนวทางทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ปัจจัยทางกายภาพที่เราควบคุมได้เนอะ
ครับผม
แต่ก็มีเรื่องที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะ คือในขณะที่เราพยายามทำตามแนวทางป้องกันเหล่านี้แล้วเนี่ย ลองคิดกันต่อเล่น ๆ ว่ามันอาจจะมีปัจจัยแฝงอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจจะส่งผลต่อความเสี่ยง SIDS ด้วย ซึ่งการวิจัยปัจจุบันเอ่อก็ยังพยายามหาคำตอบกันอยู่เรื่อย
อืม น่าสนใจครับ เป็นไปได้เสมอ
ๆ ค่ะ ก็เป็นคำถามที่ทำให้เราตระหนักว่า มันยังมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเจ้าตัวน้อย ๆ กันอีกเยอะเลยนะคะ